ครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ ที่เก็บน้ำของอบต.รัตนวาปีนะ ใช้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมผู้ชมเห็นไหมน้ำมันจะมีที่มาอยู่ตรงนี้มากที่สุดแต่ว่าเขาไม่มีท่อระบายโดยทางท่อสาธารณะต่างๆที่ออกจากหมู่บ้านแต่ก็ทำถนนทำท่อระบายน้ำครับนี่นะฮะ แล้วก็น้ำก็จะมากองอยู่ตรงตรงนี้ฮะ ตรงบ้านพี่คนนี้เขา นะครับส่วนด้านหลังใช่ไหมขอดูด้านหลังขอดูด้านหลังก็คือด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นี่ นะครับ ขอดูด้านหลังก็จะเป็นไร่นาสวนผสมต่างๆที่น้ำมันจ่อแล้วก็เนี่ยพังไป ที่เขาพังไปโดยประมาณแล้วสองสามจุดนะท่านผู้ชม นะครับเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะน้ำมันมาอย่างนี้ท่านผู้ชม สาเหตุนะเดี๋ยวไปดูสาเหตุเนี่ยน้ำมันมาขังไงน้ำมาจากจากท่อหมู่บ้านที่อบต.เขาทำท่อนะ ทำท่อระบายน้ำพูดอย่างนี้นี่เข้าใจง่ายทำท่อระบายน้ำจากหมู่บ้านเห็นนะครับอันนี้เขากั้นไว้นะไม่ใช่เป็นเขาทำนะเขาเอารถรถไถนามาไถแล้วก็เอามาให้มันเป็นเขื่อนเพื่อไม่ให้น้ำเข้าที่เขา นะครับไม่ให้เข้าที่เขาเนี่ยนะเขาก็กั้นหลักรั้วกั้นอะไรไว้นะครับ ถ้าเกิดเขากั้นเป็นกำแพงอ่ะถ้าเป็นกำแพงน้ำก็จะท่วมมากกว่านี้ ทำท่วมมากนี้บ้านนี้เขาเดือดร้อนบ้านนี้เขาจะเดือดร้อนทันทีเพราะน้ำจะท่วมห้องน้ำเขาก็ต้องย้ายห้องน้ำให้สูงขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่มันไม่ใช่ความผิดของชาวบ้าน ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของชาวบ้านเขาต้องมานั่งยังนั่งย้ายน้ำหนีน้ำที่อบต.เอามาฝากน้ำไว้ตรงนี้ นะครับไม่มีที่มาที่ไป นะครับเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยบ้านนี้ก็ทำรั้วแน่นอนทำรั้วขึ้นสูงๆแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอกเออแต่บ้านที่เดือดร้อนเขาต้องย้ายห้องน้ำเพราะน้ำต้องท่วมเข้าทะลักบ้านเขา เอออบต.มาช่วยเขาทำไหม เออช่วยเขาทำบ้านไหมทำห้องน้ำไหมเออ นี่เนี่ยเขาเป็นคำถาม แต่ชาวบ้านเขาพูดไม่ค่อยถนัดหรอก นะครับ ไม่ถนัดไงก็ไปเลือกเขาเข้ามาครับ เลือกมาทำงาน แล้วทำงานแล้วทำอย่างเงี้ยเออคิดเอาแล้วกันเขาบอก นะฮะ นี่ครับเนี่ยนะก็เขาจะเดือดร้อนตรงที่ที่ภาพ ที่เห็นอยู่ว่าน้ำมันมาท่วมอย่างเงี้ยน้ำมันมาอย่างเงี้ยแต่น้ำนี่ไม่ได้มาจากน้ำมาจากน้ำฝนแต่มาจากท่อระบายน้ำนะ เนี่ยนะเขาจะเดือดร้อน นะครับน้ำมาขังที่นี่เป็นที่ระบายน้ำของอบต.เขาพูดสรุปแล้วฮะ ที่เก็บเก็บน้ำก็ได้นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านที่เก็บน้ำของท่อระบายน้ำที่เขาทำทางและทำถนนของอบต.เขาทำมาให้จบไว้ตรงนี้ นะถ้าเขาความคิดของเขาถ้าเขาวางแผนนะ ถ้าเขา